สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่ช่องต้าวเบิร์ดครับ โอ้เห็นอย่างนอนทางนี่เนาะ
โอ้ออกกำลังกายครับ
โอ้ได้สนามดีใช่ปะ
ลองวิชาครับ
ลองวิชา
ไอ้ที่ทางนี้ออกทางนี้เนาะเส้นนี้เนาะครับ
ออกเส้นอันนี้ออกขอบปูน มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาออกกำลังกาย
อ๋อเบตองครับเบตอง
โอ้เราท่านเห็นอาจารย์เบิร์ดยงมือนี่
ท่านว่าที่ว่าข่อยโม่อีกละ
ธรรมดาเลย
เบตองผมเคยไปแข่งครับเป็น
บอกไว้เลยคลิปต้องอ้อยเด้อเอาจริงเลยเด้อ นั่นละเอามาอ้อย
ผมเคยไปแข่งเป็นตัวแทนระดับจังหวัดครับไปแข่งระดับภาค เป็นคันว่าที่ว่าข่อยโม่เท่านั้นอีหลีเด้อเนี่ย
เยี่ยมปะ
เคยไปแข่งเพิ่นอยู่สมัยตะกี้
เอาลูกได้
สมัยประถมพุ่นละ
มันเรื่องบอกดิ ผมว่าคิดมาแล้วผมว่า
สมัยประถมผมเคยไปเป็น ไปแข่งระดับภาคอยู่ แล้วคู่มือเรียนว่าเป็น
ประเทศลาวแชมป์โลกได้ประเทศลาวเดียวประเทศลาวนี่ ลองมากับฝรั่งเศส โอ้ออกครับมันคิดออกเลยเด้อตัวนั้น
โอ้ยพื้นปูนเนาะ แกงกับควายมันก็เล่นเหรอ
ไปนี่นะ พูดแล้วครับ
เอา2-0บอกบอกเออ บอกบอกครับบอกบอก มันบ่ถึงมันบ่ถึงเสียนออกเออบอกบอก แต้มเดียว2-0
พัดใส่เข้าไป
โอ้เล่นในฝั่งเดียว แต่มันอยู่นั่นจะลูกเนี่ยสิไปละ
อันนี้ครับ อันนั้นล่างอยู่รถนะล่างอยู่รถละล่างอยู่หมองขึ้นล่างนะ
โยนฟังเจ้านี่เขาจะไปถ่ายคลิปแล้ว เขานั่นจะลูกเนี่ย
เอาเขาเลย ห่าง
เปิด ขอที่ย้อนเปลี่ยนมาพี่น้อง
นี่ครับระดับภาคครับ
ระดับภาคครับ
นี่ครับระดับภาคเขาเสียว
เขาขอยังที่แหละครับ ไปกันหมดเลย
เฮ้ยไม่คิด เอามา
เอาเรายังไง
พ่อใหญ่น้องไปทางไหนเนาะพ่อใหญ่น้องเนาะ พ่อใหญ่น้อง เจ้ากินอยู่จังไหนเนี่ย เจ้ายังมีชีวิตอยู่บ่นี่ โอ้ยบ่ห้องมาได้ก็บ่พอบาดนั่นเด้เดี๋ยวนี้ จะไม่ยากไปทางไหนหาแม่นเฮามาหา เนี่ยน้องไปทางไหนแม่ เนี่ยน้องไหม ห่วย ที่มันโทรศัพท์ก็ไฟไปนี่ไหม แม่นเราได้กินข้าวกินน้ำเราไปได้ไหม เบิดมึงไปเว้นเนี่ย กำลังพากันเก็บสูตรเก็บหยังครับ ฉากเขากำลังขึ้น พี่น้องบางคนก็พอสิรู้แล้วว่าเพิ่นตั้งเวทีกันเฮ็ดหยัง ตั้งเวทีกันทำไม นะพี่น้อง ผู้ลางคนก็บ่ทันละฮู้ ผู้ลางคนก็ไปเห็นอันช่องอื่นเพิ่นถ่ายแล้ว เพิ่นบอกแล้วว่าตั้งเวทีกันทำไม แต่ว่าผมก็สิขออนุญาตบอกอีกเทื่อหนึ่งคันผู้ใดเข้ามาเบิ่ง เพื่ออันบอกเพื่อผู้ใดบ่ทันฮู้ ก็คือ ตั้งเวทีเพื่อที่จะลองไฟครับ เพราะว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาสั่งซื้อไฟมาใหม่ เสี่ยนนท์กับบอสโจ สั่งซื้อไฟมาใหม่นี่ อยู่เทิงหกล้อคันนี้พี่น้อง นี่แหละ เท่าๆนั่นแหละหัวดีก้าแหละ อีซูซุดีก้าแหละพี่น้อง ก็คือเพิ่นสั่งไฟมาใหม่เพื่อที่จะมาลงก็เลยต้องได้สั่น ตั้งเวที เพื่อที่จะได้ลองไฟเขาจะได้ติดตั้งว่าต้องเอาไว้ตำแหน่งใดตำแหน่งใดแน่ สิประมาณนี้ครับ เพื่อพี่น้องผู้ใดบ่ทันฮู้ว่า เพื่อผู้เพิ่นฮู้แล้วก็มีไปไสบัดนี้ สิไปไสคือรอดีแท้วะ
มันรอหยัง
โอ้เจ้าคือรอดีแท้บ่
มันฮ้อน ที่ออกไปซื้อน้ำไม่กินตำบักหุ่งกี้นี่
บอกว่ามันสิไปโตน้ำคลองซั่นดอก
ซื้อน้ำ
บ่
ซื้อโค้กเรื่องนี้
โอ้ยเลี้ยงใส่ให้บักเต้ยไปซื้อมาให้อยู่เนี่ย
นะ
ยันจะกินน้ำหวานซั่นดอกบอกเต้ยไปซื้อน้ำส้มมาปั่นกินอยู่เดี๋ยวนี้ ใส่น้องมันอยู่เนี่ย ดุนๆน้องมันมาอยู่น้ำเทื่อ ปกติมันบ่ได้อยู่นำ มันจักไปไสปกติ ห่วยอิหยังหมุนเข้าส่งข่อยละบัดนี้ เพิ่นก็เลยสิว่ามือข่อยบ่นิ่งละบัดนี้ เนี่ยพี่น้อง อันนี้สิรถไฟครับรถเครื่องปั่นไฟ บ่โจออกไปแล้วบ่เนาะบ่โจนี่ บ่โจนี่คือสิออกไปเลยล่ะ บริเวณวัดกว้างขวางครับ ภายในวัด กว้างใหญ่ไพศาล ขอบคุณเจ้าอาวาส ขอบคุณหลวงพี่หลวงพ่อทุกคณะ ทุกรูปทุกองค์ที่เมตตา ขอบคุณกรรมการขอบคุณกำนันแกะ ที่ให้ทีมงานเราได้มาพัก หลายร้อยชีวิตได้มาพัก ขอให้ร่ำๆรวยๆขอให้อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สิ่งที่สำคัญก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรง คันสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วอันอื่นมันก็สิตามมาครับ เที่ยวไปงูมาก็มาเบิ่งหม่องเก่านี่แหละ พุ่นน่ะโอ้ยมาวัดคือ
ฮะ
เดี๋ยวได้ไหม
เออผมยัง
มาวัดคือสิใส่เดี๋ยวนี้
วัดเบิ่งแล้วนะธรรมดาผม
มันเบิ่งด้วยตาเปล่าบ่ได้เลยตัว
ลูกนี้อยู่นี่
กลางเลยวัดกลางเลย
กลาง นี่กลาง
หมากไล่วะได้วะ
พูดอ่ะ
หมากไล่ใกล้กว่าห่วย
เลยเสียเลยนี่ใกล้กว่า
หมากไล่ใกล้กว่า
นี่ยังวะผู้ยังวะยังคิดยังอยู่วะ คิดอะไรอยู่เมื่อกี้เนี่ย
114ถูกต้องว่าผิด114ถูกต้องบ่
โอ้ 114อ่ะ พื้นปูนครับ
นี่ละ
พื้นขันพื้นปูนมันนี่ต้องโยนสกรูเนี่ยหยุดจึกเลยเนี่ย
ธรรมดาได้เลยธรรมดาได้เลยครับไม่สุ่มเลย
เรียบร้อย บ่มีไปกี่ดินซ้ายปะนี่ ถ้าตีบ่ถึงเต็มๆเนี่ยบ่มีหนีวะ ถ้าตีถึงเต็มๆจังหนี
บอกว่ากัน เข้ากันแล้ว
ชนเลยครับ ชนอย่างเดียวเขา เออ
เตะบัดมือมัน
เขาเอาบัตรเนี่ย ดักหน้าไปเลยเดี๋ยว
สองลูกเลยเตะออก
ตีจอด
ลูกนี้ของผมมีใส่
ตีจอดเลย ตีจอดเอาสามเลย เนี่ย
ออกครับยังแต้มหนึ่งนะ ออกพอเนี่ยผมยังแต้มหนึ่งมันออก
เออ
5 1 1
เนี่ย
ธรรมดาเลยมึง
โอ้
เขาก็แม่นตีก็แม่นเนาะ
โอ้ยผมไม่อยากเลย
เพื่อนะ
เอาเบิร์ดเจ้าโอ้ของเนี่ย
หาวัดเด้อ
กีฬายามแรงครับกีฬายามแรง
หาวัดเลย
อ๋อพี่น้องเอ้ยพี่น้อง รับยัง
เขาอยากไปสิบ่ได้เนาะ
อ๋อเขา
คือไปว่ามันพี่
ว่าเขาก็ยับ
เข้าใจผม
แกนอยู่นี่แหละครับ แกนขาวๆ น้อยๆ นี่แหละ
ผมนี่ลืมอีหลี
ขนาดวางสนุกเขายังบ่ให้แก้เนาะ เขายังต้องวางสนุกได้
แจ๋ว
โอ้ ธรรมดาตัวนั้นมัน มีลูกหล่อชนนะ ยังบ่เปลี่ยนอะไรปิดได้จ้ะ
ตะกูมาเลย ตะกูมาตกพี้ ใกล้ๆ แกนนี่
ครับ เก็บแรงที่เก็บเก็บแต่ ที่สามครับ เออ คนละ 20 ให้เรามา ผมว่าเขา 10 บาทเลย ผมว่าบ่
โอ้ย เขาบ่เล่นการพนันครับ เขาบ่เล่นการพนันตัว
เขาบ่เล่นการพนัน
เอา คลิปพี่น้อง คลิปนี้เขาจบไว้เท่านี้ครับ พบกันคลิปหน้า ขอบคุณ สวัสดีครับ